บสวัสดีครับ เอ้ยมันตำรวจมาทำอะไรกันวะประชุมกันเหรอ เดี๋ยวมาเสียงดิสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ใช้
เอ้ยมันตำรวจมาทำอะไรกันวะประชุมกันเหรอ
แล้วเขาไม่ดูช่อง
ไม่มีแท็บไม่มีแท็บ
ทำไมอ่ะกูจะดูชอบมึงอ่ะ
สั่งให้กูเปิดเสียง
กูชอบดูหน้ามึงเนี่ยมันเหมือนลิงเหมือนหมากูอ่ะ มันมีความน่ารักอ่ะ
อืมแล้วก็
ตำรวจเขาเขากำลังทะลุเข้าเมืองอ่ะผมว่าจะเล่นช่วงนั้น
เออ นั่นแหละเรื่องที่ว่า
เคเคมาแล้วเคมาแล้วสองชั่วโมงสุดท้ายสองชั่วโมงสุดท้ายเอาหน่อย
ไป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 เคมาแล้ว
แก้เกมมึงคุยกันเยอะๆนะมึงคุยกันเยอะๆหน่อย
ฮะเอาไฟแล้วเหรอไหนอ่ะ
ใช่เหรอ
เคสมาแล้วนี่เคสอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ ยังไม่ตีกันเลย แรปติวเข้มอ่ะ
ป่วยนามสกุลอย่างปัญญาอ่อนอ่ะจ่าแลบสมบัติสอนอพ่อมึงอะ มึงคิดมึงเป็นใครปู่โสมไหมสัตว์ไอ้เหี้ยอนุสรณ์สถานมึงคิดเป็นโรนัลโด้เหรอ ไอ้เหี้ยสมบัติสอนอนามสกุลทุเรศจัดใครจะไปตั้งวะ ไอ้เหี้ยสมบัติสอนอ
ไม่แต่เอาจริงๆชื่อมันเนี้ยมันดังจริงนะไอ้แรปอะถ้าเป็นเกี่ยวกับตำรวจอะ
เกี่ยวกับจ่าแรปจ่าแรปดีกว่าแต่คือนามสกุลนี่เหี้ยจริง
เออ
ตั้งชื่อนามสกุลรั่วจัด
ไอ้เหี้ยหลุดจัด สมบัติสอดอไอ้สัส
ไอ้เหี้ยรู้สมบัติทัวร์ รถทัวร์ไอ้เหี้ยตั้งตั้งแบบเหมือนคนโบราณอะ
มันเออห้าเคสนะเว้ยตีเนี่ยไฟสองอะเออไปห้าเคสมีแคสหนึ่งเคสแสดงว่าอุ้มเต็มเวลาไปสี่เคส
เออ
ไอไอที่
ไม่แล้วแล้วแล้วผมมันหลุดด่าอีดอกด้วยเนี่ย
ใช่เหรอใครหลุดวะ
เออ จะได้ลบอีกห้าฝั่งสตาร์เนี่ยแหละ
อาจจะ อาจจะมี
แล้วเราอุ้มมาไม่เหลือเหี้ยเลย
<laughs>
โดนลบเรื่องอะไรพี่
ไอ้เหี้ยด่าอีดอกไง
ไอ้เหี้ยกูจะหลุดเออถ้ามันบัฟไปแล้วฝั่งนั้นชนะมาทำไงวะ
ผวาหมดอ่ะไอ้เหี้ยนั่งคุยกันเรื่องหมูหมูได้ปะวะเฮ้ยอีดอกได้ปะวะกูว่ามันมันหมายถึงอ้วนปะวะ ผวาจัดสตาร์ตอนเนี้ย
เออว่ะยิ่งเคสน้อยด้วยนะมันไม่มันไม่ได้เหมือนที่อื่นนะที่มันเคสเยอะๆแล้วมันด่าหลุดได้อะ
อืม ไอ้เหี้ยแข่งแทบตายสัตว์ติดลบเฉยจบ บวกบวกอยู่ไอ้ดีอ่ะเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะฮะผม
ไอ้เหี้ยจะหลุด
รีเช็ครีเช็ค
คำนวณ ผมคำนวณในนี้ผิดนะผมยังไม่ลืมลบที่ทำนะมีบัฟมีขับรถชนมีนู่นนี่นั่นเรียบร้อย ไม่เหลือ มันห้ามไม่ได้จริงนะเอ็มดีเนี่ย
และไอ้บัสมันอยู่ปะไอ้บัสอะ
ไม่อยู่
ใช่เหรอ
โดนแบนจากรายการไปเลย
อยู่ดี อยู่ดีขับรถขี่รถตกน้ำเหมือนกันเนาะ
อืม
คิดอะไรไม่ออกพุ่งตกน้ำโดนรถอีกห้า ไอ้ที่มึงไม่ได้ Roblox ที่ไอเวฟมันเล่นอ่ะมันบอกว่ามันเพิ่งเปิดไม่กี่วันเองนะ
ไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจไม่เข้าใจในการ
แม่มันก็ตั้งป้อมไง
คือเล่นทีดีอ่ะเล่นเล่นเล่นในโดตารู้สึกสนุกกว่า
เออพีดีโดต้าสนุกแต่อันนี้มันดูงงๆว่ะ
เออมันดูมันดูแบบเอฟเฟกต์ตะการตาแบบ ไม่รู้อ่ะมันอาจจะไม่ใช่ taste เราอ่ะ
อืม
หรือมันอาจจะเป็น taste ของน้องมัน เราไม่มีโอกาสได้ลองแบบลึกขนาดนั้นด้วยเลยไม่รู้ว่าหนุกไม่หนุก
แต่บักกี้นี่เฮี้ยจริงนะกูเห็นไอ้ตะมันอุ้มอยู่น่ะ
อ๋อ <laughs> เอาแล้วใครเข้ามา เอาหวาวหมด
เข้าได้ปะบ้านแก๊งอะ
เข้าไปเติมน้ำมันเข้าไปอะไรเนี่ยไม่ไม่น่าได้นะ ไม่น่าให้เลยนะหมายถึงว่าถ้าขณะอุ้มอยู่นะแต่ถ้าแบบขับเล่นๆน่าจะได้แหละไม่ขนาดซีเรียสขนาดนั้น
เออ
แต่เข้าไปแอบเลยไม่น่าได้
ฮะ
stream ง่ายไหมพี่ไอแอปนั้นอะ
ง่ายแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่หมายถึง
ปัญหามันคืออะไร
เรื่อง แบบว่า object เล็กๆเองไม่ใช่ object ใหญ่เล็กๆนิดหน่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จะไปเสนอเขาอย่างเช่นยกตัวอย่างแบบไอ้ไอ้ถูกใจอย่างเงี้ยไอ้กดไลค์อย่างเงี้ยไม่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นึกภาพปะ
อ๋อ
อ่าแต่แต่พี่ชอบย้อนหลังของเขา
ทำไม
มันมันเหมือนเป็น YouTube ผสมกับทวิตก็คือมันจะมีมันจะมีมันจะมีให้ติ๊กเลือกสองอันเลยสมมติกูเข้าไปดูใช่ปะมันจะมีให้โพสต์แบบคนอ่ะปกติแบบโพสต์ได้แล้วก็สามารถดูแชทย้อนหลังได้
ยังไง อ่า อ๋อมีแชทย้อนหลัง
ใช่มันก็เหมือนเป็นคลิปคลิปหนึ่งอ่ะ
อ๋อ ที่มีแชทรัน
อ่าใช่ แล้วก็สามารถโพสต์เอ่อพิมพ์พิมพ์ได้ด้วย
อืม
แต่เจ๋งแต่ชอบแต่ชอบอยู่ เออคอมเมนต์ได้ใช่คอมเมนต์ได้
นี่เอาตรงนี้ยึดยึด
เหมือนคอมเมนต์ใน YouTube
พรุ่งนี้แข่งแล้วนี่เราอะ
ทางเบคอนจะเลือก
ใช่พรุ่งนี้แข่งแล้ว
อะไรนะ
เซตเป็นที่
ไอ้ตรงเนี้ยเล่นตรงนี้เลยเนี่ย
ค่ายทหารหรือเปล่าฮะตรงนี้ฮะ พยายามเข้าค่ายทหารครับทางทางเบคอนนะคุณผู้ชมครับตรงนี้
ให้มันจบที่พรุ่งนี้นะ
เมื่อกี้มันเป็นไอ้
ขอละ
เรื่องเฉย
ทำไมวะจะได้ไม่เหนื่อยเหรอ
ให้มันจบตรงนี้เออมันเหนื่อยอ่ะ มันดูเหนื่อยอ่ะพวกเราอ่ะ
มันน่าจะเล่นปืนนอกไฟเยอะปะทางเงี้ย โอเค
มีซีโน
เออมึงขับรถกูไปเลยกูว่าจะลงไปล่าง
รอวันที่ห้าครับ iPhone อ่ะ
ช่วยกูด้วยนะ
อืมวันที่ห้าถึงจะได้
เหี้ยเบาๆคุยต่อ
แต่น่าจะลื่นนะกูดูรู้สึกยังลื่นเลยอ่ะ
แล้วแต่เลยแล้วแต่
เออลื่นนะรู้สึกว่าดูเหมือนแบบ
ฮัลโหลนาย
พี่ขอเพลงจ๋า
โล่งเลยอ่ะ
อืม
มะนาวหน่อยครับผมต้องให้
จิรายุ
เหมือนจะไม่มีเฟอร์นิเจอร์เหมือนบ้านที่ไม่
แท็กเขาบอกนะครับ
น่าจะเข้าเนี่ยน่าจะเข้าค่าย
ค่อยมีเฟอร์นิเจอร์อ่ะ
ชื่อนะจ๋า
ใช่ดู
ทหารเลยอ่ะ
มานาเจอ
อืม
สบายตาเลย
กูได้ที่สตาร์ทาว
เออตรงบ้านกากินังอ่ะ
แต่พูดถึงพอไอ้หว่างไม่อยู่แล้วก็อยากให้มันร้องแบบว่าอะไรนะ
โอเคโอเค
เฮ้ยพรุ่งนี้นี่เนี่ยเต๋
พูดแล้วก็ขำคนดูเพลงโปรดมันเพลงอะไรนะคนดูเพลงโปรดมันอ่ะ
ยูฟ่า
อ่ะของแท้แท้ว่ากลัวของจริงเอ้ากลัว
ฮะ
ไอ้ดอร์ทมุนด์กับ
ของแท้ พี่คงพูด
มาดริดปะ
อายูฟ่าใช่ใช่
แรปได้แบบมันก็บอกเนาะ
เปลี่ยนแมปบ้างน่าเบื่อ
นักพากย์ง่วงครับก็มีง่วงบ้างครับผมแต่ก็สปิริตนักพากย์ครับ
พรุ่งนี้ตอนตีสองใช่ปะ
เฮ้ยเปิดเปิดเปิด
ไม่รู้ว่าน้องอีก
ใช่
ไฟเปิด
ทีครับไปเที่ยง
ใช่ใช่
ไฟตรงหน่อย
เลยน่าจะยังอยู่นะคุณผู้ชมฮะ
ดอร์ทมุนด์กับแล้วมาดริดสปีดมันไป
ยังอยู่นั่งสักครู่เต็มจ่อนะต้องบอกครับผมนี้
มาดริดแล้วอะ ไลฟ์ไปนั่งดูไลฟ์มันอยู่
น่าจะยังไม่หลับครับ
สปีดอะนะ
แม่
เออไปโรงแรมโรนัลโดอะ
แทบไม่เห็นเปิดฮาคิเลย
อ๋อ
แต่มันไม่ได้จองไว้นะมันเนียนไปกับคน
ครับ ทาง ตำรวจเขาไม่เข้าไปแล้วคุณผู้ชมครับเขาปล่อยมาฮะ
เข้าไปยันชั้นเจ็ดอะไอ้เหี้ยรั่วจัด
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
เตรียมตัวนะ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 
แล้วแม่งบอกกับคนอื่นบอกว่าไอ้คนที่อยู่ในที่พักว่ามันเป็นเจ้าของร่วมกับโรนัลโด
มา เออ
ไอ้เหี้ยรั่วจัด
แล้วเขาเชื่อปะ
เขาเชื่อเขามันเป็นคนดังไงมันไปกับบอดี้การ์ดอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบมันก็ดูน่าเชื่อถือ
อ่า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 
โอ้ยมาจ่อ
ใช่ไหมล่ะ
อ่าอ่าจริง
กันแล้วว่ะ
มันมี
จริง
คนดู
บอดี้การ์ดอะไรเงี้ยแล้วบอกว่ามันเป็นเจ้าของอะบอกยินดีมาก
มาจ่อกันแล้วว่ะ
อย่าง
ที่แบบ
จะรอ
เลือน
เออ
เข้า
อ่ะ
มาพัก
มาเล่นกันหรือเปล่า
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ตรงนี้สำหรับทางสีค่ายกับทาง
แล้วมาล้อเลียนเขาไอ้เหี้ยรั่วจัด
เบคอนครับ
มีแต่คนชอบมันนะ
มาแล้วครับผม
เป็ด
เอ้ยตกใจเลย
ใช่ใช่
แม่
มาแล้วเหรอครับต้องใช้มะกระเป๋าฮะ
ให้มันดีกันไปเลยไปข้างนึงครับ
โอ้โห
ต้องขออภัยในบาง
ทำอะไรมาครับเมื่อกี้คนดูเมื่อกี้คนดูเขาขอเพลงจ่ามะนาวครับเมื่อกี้พี่ร้องมาแล้วอ่ะ
เจอกูได้จ่ามะนาวเจอกูได้ที่
อ่ะเกิดจะกูชื่อได้จ่า อ่ะ
startown และกูน่ะไม่ใช่ใครกูเนี่ยคือจ่ามะนาวกูชอบซื้อรถกูไม่ต้องซื้อสดมะนาว
พี่บอกให้มาดริดอ่ะ
อ่า
มันก็เหมือนกับอ่
เฮ้ย
ประมาณนี้
หูคล่องมากเลยครับอ่ะนั่นนั่นของแท้แท้
าเลเวอร์คูเซ่นกับไอเนี่ยอาตาลันตา
อาจจะ
ว่า
ที่แม่งนัดชิงยูโรป้า
ว่ากูของจริงกูของแท้
ใครก็คิดว่าเลเวอร์คู
อืม
มึงส้นตีน
เซ่นยังไงก็ชนะ
อ่า
กูแน่
ชิว
ถูกต้อง
และกูที
ไอ้
ถูกต้อง
แท้
เหี้ยเจอ
ถูกต้อง
กูทีแม่มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆ
อาตาลันตาไปดิไอ้สัตว์ เย็ดแม่
ของแท้
อ้าว
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยหยุดสถิติ
มึงรู้ไว้กูของ
เฮ้เฮ้
ไร้พ่ายไปดิ
มึงรู้ไว้
เฮ้เฮ้
ตัดทีมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แต่มันลูกยิงเป็นแต่ลูกสวยๆนะตอนมันยิงอ่ะ
ก็ดูชั่ว
เออ
มึงอย่ามันรั่วจาก
สวยทุกลูกอ่ะ
มึงมึงประมาทไม่ได้หรอกดอร์ทมุนด์อ่ะ
นี่แหละกูโอ้กระแทกกู มึงน่ะดึงกระแทก
นักเตะเหมือนกันไอ้เหี้ยคนเท่ากันแขนขาเท่ากัน
ฟันหนามกระโดงกระแทก ฟันหนามก็ลุกกระแทก
ประมาทไม่ได้บอลกลมๆอาจจะยิงสายไปสายมาเข้าประตูก็ได้
ฟันหนามยอดกระแทก
อ่า
ใช่
กระแทก
ตกกับแทก
โอ้โหเปิดมานี่พี่ผมเพิ่งมาในพี่
timing ก็มีส่วนนะกูบอกให้
ใส่สุดมาเลย
ใส่สุดเลยครับน้องชายตรงนี้ก็อันนี้ไปครับคุณผู้ชมฮะ
เออ เวเนซุสอาจจะปวดเยี่ยวอั้นขี้ไว้ท้อง
ใช่
สนใจเลยครับตรงนี้
เสียหรืออะไรก็แล้วแต่อะ ใครจะรู้
นี่นะไฟนี้ไฟสุดท้ายแล้วนะ
ตอนนี้โค้ชไม่ได้ลงแล้วเหรอ
เห็นไหมผมโฟนบอกนะไฟนี้ไฟสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ
ไม่รู้ว่ะน่าจะได้ลงมั้ง
อำลาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่อำลาในบ้านไง
นี่ก็น่าจะมานะครับไฟสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
ในบ้านคือนัดสุดท้ายของเขาไงในบ้านบ้านบ้านของมาดริดอ่ะ
นี้
แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นไฟสุดท้ายอ่ะ
แล้วก็โอ้ยมาแล้ววะเต๋
มันก็ไม่เหมือนตัวร้าย
ไปสะพานอยู่หน้า
ไปละ
ที่แบบไฟฟ้า
ไว้อยู่หน้าไว้หน้าปากไว้หน้าปากไว้
โอ้ยแล้วมาแล้วครับมันก็ว่าวเหล่าซือตือโป้ยไก่หรือว่าเซเตอร์ซ่ามาสันตานี่เขาได้สายไฟ
ตอนนี้ปล่อยวันนี้สันไซ มาเดี๋ยวผมขออนุญาตกอคูณสองสักครู่นะให้มันเร็วๆเท่ากันนะ
อ่าได้ครับน้องชายครับตรงนี้โอ้โหน้องว่าวเมื่อกี้ เหมือนจะหายไปนานโชว์นิดนึงไหมครับตรงนี้ฮะว่าจะเป็นยังไงครับตรงนี้
จัดไปครับผมมาครับโฟนวัดได้หมดแล้วต๊อตติชิคาโก้ครับผมเพื่อนสั่งลงกันแล้วครับจุดบ้านเซ็นเตอร์ของสูตรสีขาวอย่างเบคอนครับผมจะเป็นฝั่ง
ครับ
มึงว่าใครจะโดนวะเต๋
ซ้ายมือครับส่วนทางด้านของสีดำเสียไม่ได้
อะไรนะ
มึงว่าใครจะโดน
จะเป็นสามแยกทันทีตรงนี้
ยังไงก็เอฟดีชนะอยู่แล้ว
ตัดสินใจไม่รอช้าครับผมขอลงรถเสร็จปุ๊บแล้วรีบดันไปก่อนเลยครับ
แล้วเปิดอูแล้วเปิดฮาคีเลยครับว่าวตรงนี้ฮะหูฮาคีสลัดสลายกันมาแล้วตรงนี้ครับทั้งสีขาวสีดำบอกเลยว่า
มันชุบกับพื้นเยอะเกินไปเนาะ สีขาวอะ
ในความมืดมิดสีขาวจะชัดมากๆครับ
สีขาวไม่ชุบด้วย
เหรอ
ว่าวอันนี้เหมือน
เออแต่พอชุบก็ชุบโง่ด้วย
เยอะก็ได้ครับตรงนี้ครับ
ไม่เข้าใจเหมือนกันแทนที่รถอยู่ตรงหน้าคิดดูเห็นปะควรจะชุบได้ถูกต้องไหม
ดู
รถก็อยู่ใกล้ๆแต่ไปชุบแบบ
อุ้ยดำดำ
สีขาวยังคงเล่นอย่างต่อเนื่อง
เฮ้ยดำโดนเยอะ
ไม่ไม่ไม่เขาแค่ล้มไม่ได้เหรอรอดูดิ
อ๋อยิงล้มไม่เฉย
ครั้งที่แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่แน่ใจว่าเปิดอะไรมา
คิดว่าสีขาว
เออเนี่ยขาว
ชนะเหมือนกัน
เนี่ยขาวล้มเยอะแล้วมึงดูดิ
ตัวนี่ล้ำ
ขาวล้มเยอะแล้วมึงดูดิ
ตัวที่ไหลตัวที่ไล่ลำเลยฮะโอ้โห
นี่แล้วสายฟ้าครับผมมา
ขาวล้มเยอะจัดเลย
นี้ครับ
เห็นปะตายนะตายหมดแล้วดูชุบดิชุบโล่งๆตัวปิดตัวปืนไปไหนหมดก็ไม่รู้โดนเก็บหมดแล้วมั้งคิดว่า
เข้ามาคือจะตาย
สำหรับทาง
ตี
สายฟ้านี่ครับโอ้โหแล้วสายฟ้าวงนอกก็สีขาวก็พยายาม
แต่ถ้าไฟเนี้ยสีขาวชนะมันก็พอมีโอกาสอยู่
เออ
แต่น่าจะเป็นไปได้ยากก็ดูดิดำหมดแล้วเห็นปะ
อืม
เหมือนมาไม่ครบอ่ะสีขาวเหมือนมาสามสิบอ่ะสีดำมาห้าสิบคนอ่ะ
โอ้โหไม่ตายครับ
งงจัดเลยดูดิ
เรียบร้อยเหมือนเดิมแล้วสีขาวตรงกลาง
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เอาเรื่องเอาไฟโคตรแข็งเลย เอ็ม ดี อ่ะ
โน่
มันเก่งด้วยมันปิดตัวชุบบนรถได้อ่ะพวก เอ็ม ดี อ่ะ
ลั่นไปไหนลั่นไปไหนครับเสียงตรงนี้ครับ
อย่างลั่นเลยครับว่าวตรงนี้ฮะ
ครับ นี่ครับแล้วเหลือสาวคนสุดท้ายของทีมหรือเปล่าแบบนี้ตัดสินใจขึ้นรถก่อนแล้วโดนยิงกดมาครับตกรถเลยครับ นี่ก็ยังเหลือสาวอยู่เนี่ยผมสาวสวยครับของ
จริงเขาตายเสร็จเขาต้องรีบชุบกันเลยนะเว้ยไม่ใช่แบบชุบตอนหลังจบ fight อ่ะแบบกลางกลาง
คอนครับ สองคนที่พยายามจะชุบ
อืม
fight มันเล่นไม่ได้เว้ยมันต้องรีบชุบกันเลย
กันครับ
อืม นอนดูดินอนหมดเลยเนี่ย
แต่ชื่นชมเอ SMD นะแม่งเก่งตอนปิดตัวชุบบนรถมากอ่ะพวกเรานี่ยังปิดยากนะตัวชุบบนรถอ่ะ
ใช่
แม่งปิดตัวชุบบนรถได้อ่ะ
สิ่งสำคัญของวงไฟเนี่ยคิดมองว่ามองว่านะ
นี่ฮะ
ไอไอตายนี่ไม่เท่าไหร่แต่ไอปิดตัวชุบเนี่ยแหละสำคัญจริง
หน่วยทางด้านของไฟอย่างเสียไม่
อืม
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ถ้าปิดตัวชุบแม่นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ชนะมึงก็น่าจะแบบเยอะแล้วอะ
ได้ครับ จบกันไปแบบ คลีนครับใน ไฟ ราวที่สามครับคุณผู้ชมครับ จบไปแล้วฮะ อ่าก็ถ้าไม่น่ามีปัญหาอะไรก็จะอยู่ในเฟสของการห่อต่อครับซึ่งการ
ถ้าแม่งปิดตัวชุบไม่เก่งอะยังไงก็แพ้
บอกคุณผู้ชมไปห่อที่นี่แตกต่างจากห่อที่อื่นเหลือเกิน
ใช่ ดูดิว่าจะได้กี่เคส
เพราะหน่วยงานนี่แหละครับผม เป็นตัวแปร
นะดูดิ
แข่งพรุ่งนี้ครับแข่งพรุ่งนี้ครับ
สำคัญในการทำคะแนนครับ
ได้กี่เคส
เราเราเซ็นรถของเราเลยที่เหลือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมา
อืม เอ้ยพี่โก
ห่อกันละ
งานนี้ก็มี
ดับด้วย
อ๋อใช่ครับไม่ดับครับเมื่อกี้ครับแหมลืมตัวครับเมื่อกี้ต้องบอกว่าแม่ก็สี่สิบห้าสิบบวกแล้วว่าวครับตรงนี้ฮะ
ฮาคิได้อีกห้านาที นะรีบออกกันละ
โอ้โหพูดอยู่คนเดียวเลยว่าวเมื่อกี้คืออะไรครับไปปิดไมค์ตอนไหนไม่รู้เนี่ย
ต้องฮะ อืม
งงเลยฮะโอ้โห โอ้โหเราก็บอกเมื่อกี้ครับว่าหน่วยงานนี่ขึ้นชื่อแล้วสำหรับทาง เอฟ เอ็ม พี ดี ครับผม
ครับ
บอกเลยนะว่าวว่าไม่งั้นที่สี่สิบเคสห้าสิบเคสบวกๆเลยนะ
อืม วันนี้นี่คาดการณ์เผลอไม่ถึงนะ
ยากครับตอนนี้ครับ
นี่สองไฟได้ไปสิบสามเองอะ
ครับ
เฉลี่ยได้เลยครับหกเจ็ดเคสต่อไฟนะฮะ
ครับผมถูกต้องฮะ
แข่งวันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้แข่ง
คือนี่วันนี้ครับ เสียไม่ได้อาจจะกำชัยไป
โอ้ยอุ้มเยอะเนี่ย
เยอะเยอะก็สี่น่าจะสามสิบห้า
จบได้
เพราะปืนมีปืนบนรถที่ขับหนีออกไปด้วยไงแต่ฮอมาแล้ว
ภาวนาให้ให้ถึง ยี่สิบ เคสตรงนี้ครับ จะได้แบบว่าการันตีแน่นอนครับสำหรับการได้ไปต่อแล้วก็ต้องส่งเบคอนหิ้วกระเป๋าเอฟกลับบ้านไปก่อนครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ฮะตอนนี้วง
เปิดวงละ
ฮาคีมาก็ reset กันให้เรียบร้อยครับก่อนจานี้ฮะคุณผู้ชมฮะ
วงนี้ก็จะเป็นหน่วยงานที่ไม่สามารถเข้ามาได้ครับ
มึงพากูไปเบิกที่ไหนอะตำรวจมาทางนั้นนะพาไปเบิกทะเลทรายเนาะ
สายฟ้าบอกพากูไปเบิกไหนไม่รู้ครับ
อุ้มสองแล้วเนี่ย
ศพแคสเอ้าเรียบร้อยอ๋อศพล่วงล่วงล่วงศพล่วงเฉย
ทำไมทำไมพวกมันกากอย่างวะกูตีไปแค่สองสามหัวเองหมดแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่ได้โชว์
โอ้โห นี่เลยครับสายฟ้าครับ
สายฟ้าตัวแบกครับผมวันนี้ฮะ
รออะไรอ่ะเพจมีให้เห็นครับสายฟ้าตัวแบก
นี่นี่นี่เอาจับเอาจับสองศพเอาจับสองศพ
ฮะ
สองศพสายฟ้านี่ไง
พี่จิ้มสองศพนะ
ดูครับทิกเกอร์บอมครับกับแบงค์ครับ
มันยิงสวนนะ
ไอ้ไอ้ตรงแคป
กานากี้แล้ว
ไปนัวไปนัว
ไปสมบัติสอนอครับก็เป็นเฟสของตำรวจก็บอกเลยว่าลั่นนะแบบ
สมบัติสอนอ
ได้ไหมตอนนี้เคสอยู่เลดวูฟ
อยู่
เลดวูฟนะมุ่งไปสปาร์คลี่นะ
โอ้โหแล้วเคสแรกครับที่โดนจับมาแล้วครับผมคายะเดลนี่ครับ
เคสนี้สองศพ
ครับ
เพิ่งห่อไปเมื่อกี้เอง
สองศพนะ
ต้องครับผม
กำลังมุ่งหน้าไปบ้านสปาร์คลี่สปาร์คลี่สปาร์คลี่หลังเลเบล
เลเบลครับ
สี่แยกหลังเลเบลนะหักซ้ายเข้ากระหลัดทะเลทรายนี่สองศพนะเหมือนจะไปเทรดนะเหมือนจะไปเทรดศพนะกระหลัดทะเลทรายมีศพนะกระหลัดทะเลทรายมีศพนะ
กระหลัดทะเลทรายลืมเลย
กระหลัดทะเลทรายนะกำลังเบิกรถใหม่นะกำลังเบิกรถใหม่อยู่
รีบมาหน่อยกระหลัดทะเลทรายลืมเลย
กำลังเบิกเลยกำลังเบิกเลย
รถอ่ะ
ยิงได้ปะกิจการด้วยนะต้องกิจการด้วยนะ
เขาเบิกแล้วเขาเบิกแล้วเขาเบิกแล้ว
เอาคันไหนก็ได้สองคันเนี้ย
เอาจิ้มเลยพี่พี่เรียกคันหน้าหน้าหลังอ่ะผมได้หมดอ่ะคันนี้ก็ได้
คันนี้ก็ได้
ได้หมดด้วย
มันเป็นเรื่องกักศพไม่ไหม
บอกเลยว่าเร็วเป็นการแจ้งแล้วก็ไล่กันเร็วมากๆนะคุณผู้ชมฮะตรงนี้
ไปเลี้ยงหมูเก่าอ่ะ
โอ้
นี่นะอ้าวโอ๊ครถเชนครับผมไปอีกหนึ่งเคสครับ
ทะเลทราย
ไปแล้วสองเคสแล้วเตะ
ทะเลทรายตรง
ไปถึงเกมไปสองเคสเหรอ
สามเคสเนี่ยมึงดูในสามเคส
นั่นไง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 ระวังนะ
หักขวาอีกทีเข้าเมืองนะ
เดียวครับว่าวแต่ก็คือตามได้ไวมากครับอันนี้ฮะ
เอาไอ้ตอนออกไม่เอ้า
ตรงยาวหน้า
<laughs>
มีใครอยู่แถวหน้าคุกไหมดักให้หน่อยโฮมโปร
Sound muted.
ไอ้เหี้ยสามเคสละ เอาหน่อยเว้ย
โฮมโปรโฮมโปรตรงยาวสะพานเลเบล
นี่ครับ
เคสของฮอยังไม่มีใครมานะ
ฟังเพลินๆครับผมหน่วยงานเขาคอกันนะ
เลเบลตรง สะพานเลเบลตรงยาวหน้าคุกนะหน้าคุกเข้าเมือง
หาหาหาวเหรอ
มีบ้างครับน้องชายบ้างเปล่าครับเป็นเหรียญนี่เหมือนจับผิดเลยเนาะเมื่อกี้แอบไปหลับเอ้ย
ฮะ
ตรงยาวเข้าเมืองนะ
อ้าว
จะ
คุณผู้ชมบอกว่าหายเป็นพี่บอกหายไปไหนมา
ไปล้างหน้าครับผม
พี่บอกไปหาล้างหน้าทำทุลงธุระมา
ตรงยาวเข้าเมืองต่อเข้าเมืองต่อที่เข้าเมืองต่อ
ใช้อ่าชูมุส
เข้าเมืองยาวๆนะ
อือหือ
จะอยู่หลังสามท่อแล้วนะ
นี่ก็หอมกลิ่นซากุระเลยน้องชายแบบนี้ถูกไหม
ไอ้เหี้ยมันคอกันแบบว่านุ่มมากเลยเนาะ
คาสิโนออกมารับได้ไหมสามท่อสามท่อตรงยาวเลนสวน
ครับมาครับ
ไปคาสิโน ชนกับประชาชนอยู่ชนกับประชาชนโดนหาม เข้าเมืองต่อยังเข้าเมืองอยู่นะ ขึ้นหน้าเวที หน้าเวทีตรงยาวเข้าเมือง
ฮัลโหลมีใครจะละมีใครมาไล่ปะ
ตรงยาวเข้าเมืองนะ
ดูเหมือนฮอเนี่ยมาไล่ล้วนๆเลยนะไม่มีภาคพื้นดินเลยครับตอนนี้
หักขวาอีกที
ต้องครับผม
ขึ้นไปหน้าสอนอขึ้นหน้าโรงพยาบาลอ่ะหักขวาอีกทีไปไฮเวย์ตึกลุงไฮเวย์ตึกลุงนะตอนนี้อยู่ไฮเวย์โรงพยาบาลตรงยาวไฮเวย์ตึกลุงเลนปกติเลนสวนเลนสวนตรงยาวหักซ้ายขึ้นเหินใหญ่
มีที่ไหน
ขึ้นเหินใหญ่ฝั่งซ้าย
อ่าถูกต้องครับ
drop เข้าตึกแดง drop เข้าตึกแดงไม่เข้า
แจ้งนิ่มๆ
น้องชายมันก็บอกครับเหมือนเหมือนเหมือนจะมี
หลังตึกแดง
ทีมงานทางหลังว่าเราส่งข้อความอะไรมาเห็นไหมเห็นหรือยังครับอันนี้
สักครู่นะ
อยู่ในตึกแดงยังอยู่ในตึกแดงอยู่ออกซอยเล็กออกซอยเล็กออกซอยเล็กตึกแดง
ผมโหวตนิดนึงครับอันนี้
ร้านหรูร้านหรู
อ่า
ร้านหรูหักซ้าย
วันพรุ่งนี้นะก็
ไปเนี่ย
จะมีเปิดเซิร์ฟนะครับผม
หักขวาอีกทีเข้า
เซิร์ฟใหม่ครับผม
ร้านหรู
เซิร์ฟใหม่นะเป็น
วงร้านหรูออกฝั่งร้านหรู
กอรี่ทาว
ยังอยู่ในวงอยู่
ต้องครับต้องบอกต้องพูดต้องพูดอย่างนี้ครับว่า
ย้อนออก
มีคุณผู้ชมทางบ้านคนไหนหรือว่ามีผู้เล่นคนไหน player ไหนที่กำลังสนใจอยากหาเมืองลงเริ่มต้นใหม่พร้อมกันเมืองดีๆ ยู ไอ น่ารักน่ารักสวยๆชื่อเมืองน่ารักนะครับก็เป็น
ย้อนมาห้า
กอรี่ทาวน์เลยครับผมวันนี้ครับเดี๋ยว
ห้าแยกร้านหรู
เราจะให้ทางมักกะเหว่านี่แปะลิงก์เข้า Discord พรุ่งนี้เปิดเปิดพรุ่งนี้นะหกโมงเย็นนะคุณผู้ชมฮะสล็อตแก๊ง ยี่สิบ สล็อตเท่านั้นครับหรือถึง ยี่สิบ สล็อตตอนปัจจุบันนะครับ ก็คือบอกเลยว่า feel คล้ายๆ downtown เลยครับคือแบบเริ่มต้นประมาณนี้ ยี่สิบ สล็อตครับเล่นกันตึงๆมันๆครับแล้วก็รอติดตามครับว่า
ยาวบริษัท
อนาคตจะ up ขึ้นยังไงก็ลองไปเป็นหัวมงหัวเมืองกันได้ครับคุณผู้ชมฮะ
ฝั่งซ้ายสะบัดนิดหน่อย
เมืองดีๆครับผมบอกเลยครับ ยู ไอ สวยๆ ไม่มี bug ไม่ lag แน่นอนครับผมตรงนี้ฮะ
ตรงยาว ชน barrier เขาชนเองไม่เกี่ยว
เพลงจากมะนาวมาอีกแล้วเปล่าครับเขาบอก
ขึ้นยาวหลังตึกปูนขึ้นเหินใหญ่หลังตึกปูน
หาลิงก์อยู่ครับนะฮะ
ขึ้นยาว
ต้องก๊อปจากในคอมนะฮะสักครู่ฮะ
แจ้งจุดดีเนาะไอ้เชี่ยละเอียดยิบเลยอ่ะคือคนตามคนฟังแม่งเข้าใจง่ายจัดอ่ะ
ยาวนะขึ้นสามล้านเลยนะ สามล้านยาวๆนะ
เดี๋ยวรอเคสนี้แป๊บนึงเดี๋ยวผมออกโคเคน
หักซ้ายลงลงโดดปลาหมึกอะหักซ้ายอีกที ไปทางเหินขึ้น TikTok สามทางเหินขึ้น TikTok สามนะยูเทิร์นจะไปเหินดินสเตเดียม
โอ้โหดูมันแจ้งแจ้งมันคือมันการแจ้งล่วงหน้าเว้ยมันแจ้งล่วงหน้านะมันไม่ได้แจ้งจุดแบบว่าไอ้นี่นะเว้ย
จะเข้าโซนไอ้เนี่ยไอ้ลานจอดรถสนามบิน
แจ้งจุดล่วงหน้า
อ่ามาแล้วครับ นี่นะก็ฝากลิงก์กันไว้ด้วยนะครับ ผมวันพรุ่งนี้นะ
เริ่มตรงยาวไปเหินดินสเตเดียม
วันนี้วันนี้วันนี้
หักขวาอีกทีจบ
อ่ะก็คือวันที่หนึ่งนะครับวันคือต้นเดือนนะครับ วันนี้ครับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งเดือนหกก็สวัสดีเดือนใหม่นะสวัสดีเดือนมิถุนายนกันเลยนะคุณผู้ชมทางบ้านครับ ก็วันนี้เดือนใหม่วันที่หกนะครับเอ้ยวันที่หนึ่งเดือนหกนะครับ ก็หกโมงเย็นพบกันที่กอรี่ทาวน์แล้วอาอาตกรอบ
ลงลงลงละมีเคส
ยังไม่ตกครับ
ยังไม่ตกรอบครับยังไม่ตกครับยังยังอยู่
มันมีเคสนอกเมืองอ่ะมันไม่มีมันไม่มีฮอเราไปนอกเมืองไหม
แล้วซากุระทาวเป็นไงบ้างครับบอกวันนี้มีคนดูถามเขาเปล่า
ยังอยู่ฮะยังอยู่ยังอยู่ครับเปิดปกติครับ
เจออีกแล้ว
นะลงตรงไอเนี่ยทีซีหัก
ตอนนี้ที่ผู้เล่นนี่เขาเห็นบอกว่าสามสี่ร้อยบวกเรื่องจริงนะเปล่า
มาเคสนี้นะ
ยังครับยัง
ต้นทีซี
ร้อย
ทีซีเก้าเจอ
สามสิบ
จะไปหน้าตึกปูน
โอเคนะสำหรับสำหรับประเทศเพิ่งเปิด
โอ้เกมเยอะแล้วนั่นน่ะ
หน้าตึกปูนหักซ้ายทีงัดบ้านหน้าตึกปูน
เริ่มมีแล้วไงก็
ถ้าเล่นในเมืองไงก็เกมไวอยู่แล้วอะเอาจริงๆอะ
ขวาอีกทีจะไปข้างตึกขาวขวาอีกทีจะมาแล้วยี่สิบสี่หักซ้ายอีกทีขึ้นข้างหน้าตึกข้างตึกขาวอะ
บอกมาจากรายงานครับผม
สบายสบาย
ครับ
ถึงขยะตรงยาวไปหน้าโบสถ์จันทร์อังคาร
เอฟ เอ็ม พี ดี นะครับ
ตรงยาวนะหน้าโบสถ์จันทร์อังคารขึ้นอีกทีขึ้นยาวไปเลยขึ้นเสร็จหักขวาอีกที
ไม่มีโปรครับผมไม่มีโปร
ผับเหลืองผับเหลือง
การโปรตึงๆนะว่าวนะครับผม
ตึงครับตึง
อย่าแย่งไม้กันอย่าแย่งไม้กัน
ใจเย็นตำรวจค่อยๆเล่น
อืม
เขายิงใช่ไหม
เฟกยับคืออะไรครับ
ไปสไปไปสไปตรงยาวร้าน
ต้องถามอย่างนี้ครับบอกครับว่าเห็นมีหลังไมค์ดิวมาที่บอกว่าใช่รับมาลงนี่คือไม่ต้องฟาร์มเลยเพราะอะไรครับบอก
โอ้โหพี่เสียหายอีกเลยนี่ไม่มีนะครับไม่มี
ไปร้านสัก
ไม่มีเนาะ
เรียบร้อย
ส่งมาเสกไม่มีเลยนะ
คนได้นะ
ไม่มีนะไม่มีนะขออภัยขออภัยขออภัยขอต้องบอกขออภัยกับทางสำนักข่าวด้วยเมื่อกี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะขออภัยครับก็กลับมาอยู่กับ
ไปเลยอย่าเอง
เกมการแข่งขันครับตอนนี้ เอฟ เอ็ม พี ดี ครับแบงค์ครับผมสมบัติสอนอครับตอนนี้ก็ไล่อยู่แถวๆประมาณช่วงแลนด์คาสิโนฮะตรงนี้ไล่กันอย่างต่อเนื่องเลยไงครับตรงนี้เหมือนจะปิดเคสได้อย่างไวแล้วครับว่าวเว้ย
เนี่ยดูดิฮะเข้ารถปิด
โอ้โหรถปิด
มัน เนาะมันดูแบบตำรวจเมืองนี้เขาเล่นกันเข้มจริงๆนะเปล่า
เข้ารถพยายามเอารถปิดรถปิดอย่างเดียวเลย
ถูกต้องครับรถปิดพอแตกสี่ปุ๊บรถปิดแล้วไงต่อครับยิง
โคเคนเยอะไหมพี่เจนพี่เจ
แบบนี้ก็
เอาโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปให้เดี๋ยวผมไปให้ฮอจะไปโคเคนนะใครจะ
เจอแบบนี้ก็คิดถึงจ่ามะนาวเหมือนกันเนาะ
อ่าสักหน่อยแล้วกันอ่ะ
มาไหม
อ่ะทั้งไหนอ่ะอ่ะของแท้แท้ว่า
อ่ะฟรีชื่อว่า กูของจริงกูของเดี๋ยวพี่เพลง
รับทราบพี่ กำลังไป
เนียนตาจัด
จากมะนาวไม่ใช่เหรอ
อ้าวไม่ใช่ก็แบบว่ามาถึงว่าพี่อยากฟังของแท้ไงแต่พี่คิดถึงจ่ามะนาวเฉย
มึงดูเนี่ยด้านบนเนี่ยน่าจะประมาณสิบกว่าเคสเหลือประมาณสามสิบ
อ่าอ่าโอเคไงคิดถึงใคร
คิดถึงจ่ามะนาวแต่ฟังเพลงของแต่ขอฟังเพลงของแท้ได้ไหม
ยี่สิบ ยี่สิบเคส
อ่ามาสักหน่อย
น่าจะเหลือประมาณยี่สิบเคสถ้าผมเดานะเพราะว่า
อ่ะคิดถึงคิดถึงจ่ามะนาวไหมเล่าคิดถึงไหม
อ่ะจ่ามะนาวก็คิดถึง
เพราะว่าไอ้นี่อย่าลืมว่ามันมีเพื่อน
อ่ะแต่เราของแท้แท้ว่
เออว่ากูของ
เพื่อนเกิดมาช่วยด้วย
า
จริงกูจะของแท้มึงต้องโดนสนตีนกูแน่ๆกูจะถีบแท้ละกูจะถีบแน่มึงโดนตีนถีบหน้าเขาแท้ของแท้มึงก็ดูไว้กูของจริงของจริงด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ครับ เฮ้ย เออครับ เฮ้ย
ของจริงไม่เหลามึงก็ดูทั่วเมื่อถีบหน้ามึงเมียมันรั่วกะโขนกระโถกโดนกระแทกนะกูถีบหน้ามึงนะกูดึงไปกระแทกฟันหนามึงก็หลุดไปกระแทกฟันหนามึงก็โยกไปกระแทกอ่ะฟันหนามึงก็เชาะละกระแทกกระโถกกระถากละกระโถกกระแทก
เออ เออ กระโทก อ่ะ อ่ะ เออ โอ้โห เหนื่อยไหมครับว่าวันนี้ครับเหนื่อยไหม
นี่เหนื่อยก็วิ่งอีกนะครับในเพลงนี้
ถ้าสี่สิบห้านาทีโอ้โหยากเลยสี่สิบห้านาที
อืมก็ดีนะอย่างนี้ได้เหมือนเหมือนลดน้ำหนักไปในตัวนะบอกเนาะอันนี้เนาะ
อืมอ่ะผมไม่แปลกใจเลยเวลาแบบเล่นเกมแล้วทำไมหิวข้าว
เพราะอะไรฮะ
เพราะร้องกันแบบนี้แหละครับ
อืม
มันเพลงแต่ละเพลงเนี่ยมันใช้แรงครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่แค่แค่ใช้แรงอย่างเดียวนะ
ใช้แรงจริงเนาะ ครับผม
ใช้คนสั่งเนี่ยแหละสั่งให้ผมร้องเนี่ย
โอ้โห บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะบอกเนาะว่าจะตึงขนาดนี้เนาะ
โอ้โหสี่ล้อขับได้ไงวะเนี่ย
ครับ
แบบ
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมพี่โกสังเกตเลยว่าตำรวจเนี่ยคือ
ครับ
ปิดหัวปิดท้ายไล่ดักอันแบบ โอ้อยู่กันยากอะครับ
ก็ เอกมาโฮมเลยเนาะอย่างงี้เนาะน้องชาย
โอ้ Take My Home นี่ก็ไม่ค่อยได้หรอกครับร้องยากครับพี่ไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยร้องเพลงพวกสากลครับ Take my horse in the old town road
To the old town road
I'm gonna rise to the kings no more. Take my horse to the old town road I'm gonna
อ่ะ เฮ้ย อ่า
rise and the no more. อ่า ฝากกันด้วยนะครับผมเนาะถ้าอยากฟังเพลงดีๆ
อ่าแล้วมีนะเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เหมือนมีช่องแชทพิมพ์มาว่าอาตี๋ชอบใจนะครับอ่าต้องบอกต้องบอกที่เราพูดมานี่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเกมการแข่งขันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็
ไม่เกี่ยว
เอฟ เอ็ม พี ดี ก็ทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็สวัสดีสตรีมเมอร์ที่เรา recap อย่างช่อง Golden Jet พี่ตีด้วยนะครับสวัสดีครับผมตอนนี้
เออว่าวแม่งพลัง
สวัสดีคร
นั่งยิ้มเลยนะ
เยอะจริง
ับแม่
ว่าวเนาะ แหมเจอวงหดหูแบนของน้องว่าวไปก็หืมลั่นนะ
อืม
มันลั่นจริงๆนะ Brooklyn Not Shake นี่คือแบบเอาง่ายๆนะถ้าเราร้องเพลงกันนี่บอกเลยว่า สิ่งที่เราอยู่ตรงหน้านี่มันไม่มีโพไม่มีผลไม่มีภาพเลยนะว่าวเนาะ
ครับผม
ถูกต้องครับมีมีพอจะมีเพลงไหนให้เราได้จับจองกันอีกไหมมีครับมีไหมครับว่าว
มีครับอ่ะจะเอาเพลงต้องถามว่าเอาสากลหรือเอาเพลงไทย
เอาเรื่อง
สากลเอาพอจะร้องเพลงนี้ได้ไหมแบบแบบว่าเพลงที่แบบว่า เพลงนี้ระดับหนึ่งล้านล้านเลยนะเป่า
ระดับโลกเหรอ
ล้านล้านเลยนะ ถูกต้องครับน้องชาย
อ๋อ อ่าก็
เดี๋ยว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 พี่ขึ้นนิดนึงแล้วกันนะน้องชายพี่ขึ้นนิดนึงนะ
ครับ อ่ะสักหน่อยมา
It's been a long day
โอ้โห
and up to my friends. Can you tell you hold about it when I see you
โอ้
I can't
เดี๋ยว
hold about it when I see you again.
อื้อหือ
It's come a long way.
อื้อหือ
And if you get I tell you all about it when I see you again. When I see you again.
ตกน้ำ
แล้วตกน้
ของจริงไหมล่ะ
ตกปะวะ
โนลินคองโกเสีย
อุ้ยเฮีย
น่าโอ้โห
อ๋อมันไม่ได้อุ้ม
โนลินมันแอบฟังเอ้ยโนลิน
หาเคสเพื่อน
แอบฟังจนเจอเคสอะคิดว่าไงฮะพี่น้อง
เออเป็นไปเป็นไปได้ไงครับตรงนี้ฮะโอ้โห
อ่ะ
บอกว่าที่แฟมเขามีเขามีระบบที่แบบว่ามี จี พี เอส เขาบอกครับมันต้องมีสิทธิ์มีการเจออยู่แล้วครับบอกตรงนั้นตรงนี้เนาะ
ถูกต้องเปิด
ใช่
จี พี เอส
แต่ตำรวจแฟมนี่ไม่แน่ใจว่าทาง เจ เค หรือผู้เล่นแฟมอยู่แฟมนี่เล่นกันยังไงนะว่าวเนาะอุ้มมันยากมากเลยปกติถามพี่ตีเนี่ยแนะนำพอจะแบบว่ามาพิมพ์ช่องช่องหลักได้ไหมครับมันเขาเขาอุ้มกันกี่ เวลา story นึงเขาอุ้มกันกี่อุ้มเขาอุ้มกันกี่เขาอุ้มกันกี่วันเขาวันนึงกี่เคสเหรอครับพี่ตีอะพี่ชายตรงนี้พอจะแบบรบกวนสอบถามแบบตอบได้ไหมครับพี่ชายตรงนี้
โอ้ไม่รู้ละแกใส่หัวอย่างเดียวเห็นไหมนะแกบอกโอ้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะหมุนหัวอย่างเดียวนะตอนนี้อ่ะก็ฝากด้วยนะครับผมฝากด้วยฝากด้วยนะวัน
สำหรับกอรี่ทาวใช่ไหม
ไม่อ่ะกอรี่ทาวก็ฝากด้วย
ฝากด้วยสำหรับกอรี่ทาวนะครับเปิดวันนี้นะหกโมงเย็นนะครับเมืองดีๆก็ ยู ไอ น่ารักสวยๆครับสีชมพูบานเย็นสาวชอบผู้ชายหลงครับผมใครจะไปหาทรงหาเอ้ย
ฮะ
ใครจะแบบหมายถึงว่าใครจะไปหาคงหาคู่
ำแล้วทำไมกูพิมพ์ไม่ได้เพราะว่าคุณไม่ถูกโพสต์เนื่องจากไม่เป็นไปตามตั้งตั้งค่าดูแลช่องคืออะไรวะ
ฝากด้วยนะครับผมผู้ชมนะสำหรับกอรี่นะครับเมือง roleplay ดีๆนะครับอ่ะก็เสริมอีกนิดนึง
สะพานหลุย
ในวันพรุ่งนี้นะครับผมตารางการ
สะพานหน้าคุกใช่ไหมสะพานหลุย กูจะได้จำและนำไปใช้
ตี้นะที่มาเจอดาวทาวน์นะครับผมวันพรุ่งนี้เรา
ครับผม
เมืองของซัมเมอร์ซิตี้นะ
ขอบคุณ sub ด้วยนะครับ
ก็
แซด วาย
นักพากย์นะครับผมที่เราเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักครับผม
เป็นนักพากย์ไมค์ทองคำนะต้องพูดอย่างนี้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ที่มีประสบการณ์โชคโชนแล้วก็ดีกรีนี่เขาไม่ได้อยู่แค่ FiveM นะพูดอย่างนี้ดีกว่า spoil นิดนึงไหมใบ้นิดนึงใบ้นิดนึงไหมว้าว
เขามาจากวงการ เอฟ พี เอส หรือ
เออหวานดิอย่างนี้โอ้โห Valorant ครับผม ระดับแบบ วี ซี ที Split นะหรือว่าต้องบอกเลยว่านักพากย์รุ่นใหญ่พูดอย่างนี้นะครับผมโอ้โห
อ้าวผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ย
จริงแต่แต่ถ้าพูดจริงนะถ้าพูดตามตรงเอาแบบไม่เอียงนะคุณดูนะคุณผู้ชมทางบ้านครับที่จริงก็ไม่ได้อยากให้น้องมาพากย์ครับเพราะว่าเดี๋ยวตกงานเนาะคุณผู้ชมเออใช่ครับเดี๋ยวว่าวเดี๋ยวเบิร์ดเดี๋ยวพี่ตกงานครับ
กันหมดนะ
มันเอาแฟชั่นมาจากไหนวะไอเนี่ย
ครับไม่ได้ซื้อธรรมดา
ไอเหี้ย
แต่มัน
สวย
เลยครับ
ปูยาวเกินง่วงกันเนี่ยง่วงกันเนี่ยปูยาวเกินเนี่ย
อ่าโอเคอ่าโอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับวันนี้ยินดีต้อนรับบอสพี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สิ่งที่คุณเห็นกับตัวจริงที่เป็น